สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกค่ะ มาตอนไหน ใครมาส่ง แม่มาส่งตอนไหนทำไมไม่แวะเล่นกับชี้ มาส่งตอนเลย
ส่งอีกนั่ง
สักโมงตอน
สิบนาทีเนาะ
เอาบอดมาคือมีมาคือมีดีนำกันมาคือมันมา มาอันนี้เลยบ่มาส่งในซินีคืนนี้ล่ะ
มีส่ง
บ่
ฟังมัน
บ่ นั่นมาเออแอนมาป้าแอนนะ ไหนไหนไหนเอามาจากไสเนี่ยโอ้คืองามแท้ สร้อยทำไมสวยจังเลยสาวจีน ดูโอ้สวยมากเลย โอ้ โอ้ แม่มาส่งบ่ ใครตัดผมให้นะ แม่มันบอก แม่เปรี้ยวเหรอ เอามาดูหน่อยทำไมสวยจังเลย <laughs> ให้อยากเล่นด้วย หมาป้าแอนอยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยมาเล่นกับพี่บีเอ็มบ่มาเล่นกับนายเอ็ม เอาเอาเอาอยากเล่นด้วย เฮ้ย ทำไมได้สร้อยสวยจังเลยทำไมได้สร้อยสวยจังเลยนี่ ทำไมได้สวยสวยแท้ใครซื้อให้เนาะสวยสวยนี่ สร้อยสวยสวย
มีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ด้วยโอ้ เสื้อเสื้อก็สวย
ของจริง
กิ๊บก็สวย
รองเท้าก็สี
รองเท้าก็สวย
ใส่ถูกหรือเปล่ารองเท้านะ
<laughs> รองเท้าใส่ไม่ถูกข้าง หนูใส่ไม่ถูกข้างเลยนะ <laughs> หมาป้าแอนหมาป้าแอน <laughs>
จนขาหนูหัก
อะไรเพื่อนว่าได้เลยวะ
จนขาหนูหัก
เหรอ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างไม่ถูก แม่พาไปแม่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 พาไปเที่ยวไหนแม่พาไปเที่ยวหนู พาหนูไปเที่ยวที่ไหน
เว้น
ไปเซเว่นเหรอ เซเว่นที่ไหนนะ
ยังเป็นทองงอย
อ๋อมันไปตองงอแล้วมันลบมาแล้วมันมาส่งเออ ทำไมแม่เปรี้ยวไม่แวะเล่นกับชีล่ะ ทำไมไม่บอกแม่เปรี้ยวแวะเล่นกับชีก่อนไม่บอกแม่เปรี้ยว
จะยืนเท่าไหร่
มาส่งรีบกลับเลยใช่ไหมมาจากเซเว่นเลยเหรอ
ยืน
ยืนถึงนะ
เป็นไงกินหมดหรือยัง ทุเรียนโคทุเรียนสุราษฎร์
ยังค่ะ
ยังบ่ มันสุกไหมพอของของอาชีทำไมยังไม่สุกเลย
ผมก็ชุกหน่อยนึง
เออสุกไปทีละลูกบ่
ใช่
แล้วเรียนหนังสือหนูมาแล้วนะ
อ๋อ นะ เคยเห็นของสปานสุกของแม่เบนสุกแล้วบ่ เห็นว่าของสปานน่ะสุกของเจ้าก็สุกแล้วบ่
ไม่ชุกของแม่ตัวเอง
บ่ อืมมากับมาดินนะมึง สปานะว่าสุกแล้วของเฮาบ่คือมีสุกซะ เจ้าอันนั้นท่าอยู่เตย ไม่ได้เอ็มร้อยทาบ่
ยังไม่ตอบ
เขาบอกว่าไอเอ็มร้อยทา อ่ามาเล่นกับพี่บีเอ็มพี่บีเอ็มก็มีเพื่อน
พี่เดียว
พี่ดีโอ
เอาพี่ลีโอแล้ววันนี้ฮอดพี่ลีโอ เหรอ อ่ะกลับกลับกับพี่พลอยบ่ มันค่ำแล้วบ่เมะวะนะ
โอ้
<laughs> แกงแกง
เบิ้ง ไม่วัดเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งว่า
โอ้ยเดี๋ยวได้มั้ง อะไรเนี่ย
อ่ะไฟ
แม่เปิดไฟให้แล้ว
ไฟนะสงสัยละ
เอ็มใส่รองเท้า
ไม่ดับเนาะมื้อนี้เนาะฝนมีตกแล้วเนาะไฟไม่ดับ สองวันแล้วไฟดับ
ดับผึ่ง
ดับเพลิง
เมื่อคืนนี้ประมาณสามสิบนาที
เออแมนสามสิบนาทีมา ดับพอดับพอดีตอนเฮากินข้าวแรง อืม
ถามว่าผม ผมใครทำให้พี่นักตังเลยนะ
พี่ณตันทำให้บ่ พี่ณตังทำให้บ่ผมหนูนะ อ๋อ เออพี่ณตังทำให้ ไปพูดไปโน่นก็มีเพื่อนมานี่ก็มีเพื่อน สาวจีนน้อย สาวหมวย ไปแล้วสาวหมวย
กินน้ำชาไหม
กินน้ำชาเหรอ อ๋อกินน้ำชาเออ
น้ำชาไหมคะ
กินน้ำชาไหมคะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอคะ
กลับก่อนกลับย่าชีก่อน
ไปค่ะ
อ๋อไปค่ะไปโรงเรียนไหมครับ อ้าวทำไมไม่ไป ทำไมเอ็มไม่ไปเหรอลูกครับไม่ไปเหรอครับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะครับ <laughs>
เรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่
ทำไม
ไปโรงเรียนสาย
อ๋อไปโรงเรียนสาย ไปอยู่แต่ไปโรงเรียนสาย
ว่าไม่ว่า ก็มาส่งโรงเรียนไง
อ่ะ อ๋อไปอยู่แต่ไปโรงเรียนสาย พี่พี่มินไปแต่เช้า พี่มินกับบีเอ็มกับใครเกิดก่อนมินน้อยบอก ไปะกลับบ้านลูก ไปะ ค่ำแล้วขึ้นรถกลับบ้านกับพี่พลอยเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เลิกเรียนค่อยมาใหม่
อ่าพี่พรุ่งนี้มาใหม่นะ พรุ่งนี้มาใหม่นะลูก
บายเรียนก่อน บายก่อน พี่พี่พี่
บ๊ายบายพรุ่งนี้เล่นมาเล่นใหม่นะบอกพี่พี่บีเอ็มเร็ว พี่บีเอ็มพรุ่งนี้มาใหม่นะคะบอกเร็ว <laughs>
อะไร
<laughs> จับดีๆนะลูก bye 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 ไปแล้ว คือฝนละตก เอามันมีวิทย์บ่พลอย เออ ค่ำแล้วมืดแล้ว แล้วกลางคืนมาก็จะไฟ ส่องสว่าง มันจะไม่มืดเหมือนเมื่อก่อน ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ ฝากช่องย่าชีกกอกนะคะ ช่วยอยู่อยู่กับย่านะคะห้านาทีขึ้นนะคะ กลัว ช่องปิดการมองเห็นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ช่วยเข้ามา กดไลค์แล้วก็อยู่กับย่าห้านาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ